KukuAsset ทำเรื่องการซื้อขายเป็นเรื่องง่าย ผมกุ๊กสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนกันตัง ตรงบริเวณสามแยกโค้งเวทิน หรือโค้งเวทินที่คนจังหวัดตรังรู้จักกันในชื่อสามแยกต้นขัน อีกชื่อหนึ่งก็คือสามแยกถนนพาดรางรถไฟ วัดคลองน้ำเจ็ดเห็นไหมครับ พื้นที่ตรงนี้ ชื่อเรียกเยอะแยะเสียหมดเลย แสดงว่าเป็นพื้นที่ที่ทุกคนรู้จักดีมากเลยครับ เดิมนะครับทำเลตรงนี้นะครับ สามารถเรียกได้ว่าเป็นประตูสู่เมืองท่าอันดามันเลยนะครับ คือประตูสู่เมืองท่ากันตังนะครับเจ้าของที่ดินรู้สึกเสียดายโอกาสในการพัฒนาจังหวัดตรังปล่อยให้ที่ดินว่างเปล่าอยู่ตรงนี้อยากจะส่งต่อ เดิมเจ้าของตั้งไว้ที่ 45 ล้าน แต่โดยกลไกการตลาด เพราะมันเป็นพื้นที่ที่สวยงาม พื้นที่ที่สวยมากนะฮะคนตรังรู้มันจะทำให้ราคาอัพขึ้นไป 60-70 ล้าน ตอนนี้เราได้มาจัดสรรราคาใหม่ เหลืออยู่ที่ 36.5 ล้าน พื้นที่ตรงนี้นะครับ ติดถนนใหญ่ทั้งสองด้านเลยนะครับ ด้านหน้าจะหันสู่ทิศตะวันออก พวกท่านคิดดูนะครับ พื้นที่ใจกลางเมืองทำเลไข่มุกขนาดนี้ของจังหวัดตรัง จะมีหน้ากว้างระดับ 121 เมตร 3 ไร่หาไม่ได้เลยนะครับบรรยากาศรอบด้านนะครับติดถนนใหญ่สองด้านเลย อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นบ้านทรงเก่านะครับ ตัวอาคารจะใหญ่มากเลยนะครับ บ้านเป็นยุคร่วมสมัยนะครับ ระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่บ้านนี้ด้านนี้นะครับ พื้นที่จะติดตึกสุดตึกนั้นเลยนะครับตึกนั้นก็จะเป็นกรมบังคับคดีจังหวัดตรังนะครับ ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ 36,500,000 บาทนะครับถ้ามาเฉลี่ยเป็นไร่ตกไร่ละประมาณ10,600,000 บาท ถ้ามาเฉลี่ยเป็นตารางวานะครับตกตารางวาละ 26,000 กว่าบาทเอง 26,000 กว่าบาทไร่ละ10 ล้านท่านคิดดูพื้นที่บริเวณโซนนี้ ผมกล้าให้ท่านไปเช็คเลยนะครับห้องหนึ่งนะครับติดถนนแบบเนี้ยผมกล้าพูดเป็นล้านเป็นล้านนะครับ <laughs> กับพื้นที่ตรงนี้โห ผมว่าถูกมากเลยโอเคเราไปดูด้านต่อไป ผมจะให้ดูคร่าวๆพื้นที่ตรงนี้ จะมองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่เลยนะครับ ตัดแค่ตัวตึกนี้ออกไป นะครับเพราะตัวตึกนี้เจ้าของจัดสรรสร้างเป็นตึกขายไปแล้วนะครับ เลยจะเหลือเฉพาะพื้นที่ว่างนะครับ โอเค ด้านหน้าพาชมแล้วดูด้านข้างนะครับ สุดเทียมตัวตึกนี้นะครับ ความยาวสุดตึกก็อยู่ที่ 20 เมตร ฝั่งด้านนู้นนะครับจะเป็นเนอร์เซอรี่นะครับ เป็นเจ้าของแปลงเดียวกันหมดเลยนะฮะส่วนด้านหลังนี้จากมุมตึกนี้สุดกรมบังคับคดีที่ชี้นะครับ อยู่ที่ 98 เมตร 98 ถึง 100 เมตรโดยประมาณนะครับยาวสุดเลยด้านหลังจะเป็น โครงการทาวน์เฮาส์ นะครับโชคดีนะครับ จะมีทางออกด้านนี้ด้วยนะครับนิดนึงเห็นไหมฮะ ด้านหลังจะเป็นทางออกชนกับ ทาวน์เฮาส์ด้านหลังได้เลย ครับอาคารหลังนี้ ด้านหลังที่เห็นเนี่ยครับจะเป็นโรงจอดรถแล้วก็เป็นบ้านพักพนักงานส่วนโรงจอดรถนี้จะจอดได้4คันนะฮะบ้านพักพนักงานก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ7 คูณ 8 เมตรเลยนะ ทางนี้ นะครับเดินต่อมาเลยจะเป็น2ส่วนนะครับส่วนโรงจอดรถบ้านพักพนักงานแล้วก็ อาคารใหญ่ นะครับถ้าเรามาดูด้านหลังนี้ ชุดเก่าเขาจะแยกเป็นสัดส่วนนะฮะด้านหลังนี้จะเป็นโรงครัวด้านตรงกลางตรงนี้ที่เป็นชั้นเดียวจะคล้ายๆเป็นห้องซักล้างอะครับแต่ใหญ่มากนะฮะ กระเถิบไปด้านหน้าก็จะเป็นเริ่มเป็น2ชั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน นิดนึงนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนั้นนะครับความกว้างนะฮะ ที่เป็นโรงครัว 5.5 เมตรนะครับส่วนที่เป็นซักล้างที่ผมบอกนะฮะถ้ายุคนี้ก็อยู่ที่ 3.5 เมตรส่วนตัวกลางของบ้านอยู่ที่ 14 เมตรนะครับด้านกว้างของส่วนนี้อยู่ 14 เมตรโอ้โหท่านดูคิดดูใหญ่ขนาด โครงสร้างใหญ่มากครับปูนยังโคตรแข็งแรงเลยนะครับ นี่เป็นส่วน โซนด้านหน้า โซนด้านหน้าตรงนี้ฮะกว้างอยู่ที่ 8 เมตรจะมีระเบียงมีเทอเรสข้างบนด้วยเห็นไหมฮะ มาดูด้านหน้าเลย เป็นลานด้านหน้าตรงนี้อยู่ที่ 5 เมตร นะครับ เห็นไหมฮะช่วงหน้าตึกเนี้ยที่ผมบอกกว้าง 14 เมตร ยุคนี้หาไม่ได้เลยนะครับใหญ่ขนาดนี้ อลังการเลยนะครับ ครับผมนี่ผมก็พาเข้ามาชมบรรยากาศด้านในนะครับเมื่อกี้ก็ด้านหน้าที่เราให้ดูแล้วนะครับเห็นไหมบรรยากาศด้านในก็จะเป็นทรงเก่านิดนึงหน้าต่างจะเยอะมากเลยนะครับ หน้าต่างเยอะมากเลย นี่เขาจะแยกเป็นชั้นนี่เป็น หน้าที่จะเป็นห้อง นี่จะเป็นฉากรุ่นเก่านะฮะไม้ โอเคเราเดินเข้ามาเลย ครับนี่จะเป็นห้องกลางทางเหลาเต็งเมื่อก่อนเขาเรียกเหลาเต็งนะครับขึ้นด้านในมาดูด้านหลัง เหลาเต็งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้อง ถ้าสมัยนี้ก็เรียกห้องซักล้าง หรือกึ่งกึ่งห้องครัวห้องครัวจะอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ จะเป็นเห็นไหมฮะด้านบนจะเป็นเทอเรสด้านกลาง นะฮะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวด้านหลัง เรา ขึ้นมาดูชั้นบนเลยนะครับเหลาเต็งเหลาเต็ง บรรยากาศเหลาเต็ง ครับ บรรยากาศห้องโถงใหญ่นะครับดูห้องนอนข้างหน้าของรุ่นเก่า มาดูระเบียงหน้า ระเบียงด้านหน้านะครับ กว้างใหญ่มากเลยครับ พื้นเป็นพื้นไม้นะครับ บรรยากาศด้านหลังยุคก่อนก็จะมีแทงน้ำเป็นปูน บ้านยุคก่อนเราจะมองเห็นห้องครัวข้างล่างเลย ครับหลังจากที่ผมได้เดินดู ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ โครงสร้างปูนยังแข็งแรงมากเลยนะครับ เทียบกับบ้านเก่าหลายๆหลังที่ผมเจอมาคนละเรื่องเลยนะครับโอ้โหนี่ปูนแข็งแรงมากๆเลย ครับผมเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผมได้พาเดินชมสถานที่ทั้งด้านหน้าด้านในบริเวณอาคารหมดแล้วนะครับ ผมเชื่อว่านักพัฒนาอสังหาหรือคนที่สนใจต่างคนต่างมีแนวความคิดดีๆทั้งนั้นอยู่แล้วนะครับผมเลยไม่กล้าที่จะแนะนำว่าจะทำอะไรดีนะครับ เอาเป็นว่าท่านไหนสนใจ นะฮะต้องการรายละเอียดติดต่อทุกช่องทางของ KukuAsset 0836910666 โอเคนะครับพบกันใหม่อสังหาหน้าสวัสดีครับ